วันนี้เพจ Pethmotor จะมาแนะนำชุด 59 4 วาล์วนะครับ เป็นชุดหลบชัก 3 ก้านเดิมนะครับ เป็นลูก 59 อุปกรณ์มีชุดข้างด้วย นี่เลยนะครับเสาตรงสายพาน สปริงคลัตช์แต่งนะครับเฟืองบิดแคม ลูกสูบเป็น 59 หลบ 4 วาล์วนะครับ หลบชัก 3 ปาดสลักออกเรียบร้อยนะครับ เสื้อเป็นเสื้อแต่งปลอกใส่แข้งเดิมได้เลย 1 ตัวนะครับ ฝาเป็น 4 วาล์ว เซตหลังวาล์วใบวาล์วกึ่งล้างนะครับ รู port ลูกค้าสามารถเอาไปเปิดได้เลยนะครับ นี่เลยมีเซตหลังวาล์วเสียแล้วก็ ID นะครับ มีประเก็นฝาทองแดง 59 เฟืองบิดแคม มีบูชปลายก้าน ลูกปืนแคมตัวในนะครับ อุปกรณ์ในฝาครบสปริงรีเทนเนอร์ประกับวาล์วนะครับ ครบชุด มีคลัตช์คาร์บอน อันนี้เป็นชุดชามแท้เปลือกใหม่ ขูดร่องเจียมือแบบนี้ ร่องแบบนี้ก็จะไม่ค่อยกินเม็ดนะครับ นี่เลยนะครับ คีบข้างกึ่งล้างกึ่งด้านนะครับ ชามใบพัดก็เช่นกันกึ่งด้านนะครับ มีคาบูเอ็นโปร1ลูกนะครับ ปากเดิมๆเลย ลูกสูบเป็นของอาร์ตนะครับ อันนี้เป็นลูกเร่งทองเหลืองนะครับเอ็นโปรครบชุดนี่เลย สายพานเป็นมิชลินตรงรุ่นครับ แล้วก็สปริง อุปกรณ์ครบตามคลิปนี้เลยนะครับ